หัวข้อต่อมานะครับ เราก็จะมาเรียนรู้การเข้าใช้งาน Google Drive กันก่อนนะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่เราต้องมีในการเข้าใช้งาน Google Drive นะครับ นั่นก็คือบัญชี Gmail นะครับ หรือว่าบัญชีที่ได้จากทางโรงเรียนหรือว่าหน่วยงานทางการศึกษาออกให้นะครับ ซึ่งเมื่อเรามีบัญชีเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะเข้าใช้งาน Google Drive ได้เลยนะครับ
อันดับแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ Google นะครับ google.com นะครับ จากนั้นเราก็คลิกลงชื่อเข้าสู่ระบบนะครับ ทำการป้อนที่อยู่อีเมล จะเป็นอีเมลของ Gmail หรือว่าเป็น อีเมลที่ได้จาก ทางหน่วยงานออกให้ก็ได้นะครับ ถ้าเราป้อนที่อยู่อีเมลถูกต้องนะครับ ก็จะเข้ามาในส่วนของหน้ากำหนดรหัสผ่านนะครับ เสร็จแล้วก็กดถัดไปได้เลย ตอนนี้เราก็เข้ามา ในส่วนของบัญชี Google เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง ทางด้านมุมบนขวานะครับ ก็จะมีในส่วนของ เมนู Gmail นะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปที่ Gmail ได้ หรือเราจะเข้าไปค้นรูป ในส่วนของแอปต่างๆนะครับ ของ Google ก็จะอยู่ที่ปุ่ม 9 จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดปุ่มแอป Google เข้าไป ก็จะมีแอปมาให้เราเลือกใช้ หลายแอปด้วยกันเลยนะครับ ซึ่ง นอกจากที่แสดงอยู่ด้านบนตรงนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของอื่นๆ ที่เราสามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับ ในที่นี้เราจะเข้าไปในส่วนของ Google Drive นะครับ เราก็เลือกเป็น Drive นะครับ สัญลักษณ์ Drive อยู่ตรงนี้ แล้วก็คลิกเข้าไป นี่ก็จะเป็นในส่วนของ หน้าต่าง ของ Google Drive นะครับ เดี๋ยวในส่วนของการ แนะนำหน้าต่างนะครับ เราก็จะ มาเรียนกันในหัวข้อต่อไปนะครับ ว่าแต่ละส่วนเนี้ย มีอะไรบ้าง แล้วก็ แต่ละ ส่วนทำงานอย่างไรนะครับ ในกรณีที่ เราใช้งาน Drive เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้สำคัญเลยนะครับสำหรับที่เวลาเราไปใช้ Google Drive ในเครื่องอื่นนะครับ หลังจากใช้เรียบร้อยแล้วเราจำเป็นต้อง ออกจากระบบด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะค้างไว้นะครับคน อื่นเข้ามาใช้ต่อก็จะเป็นบัญชีของเราค้างไว้อยู่นะครับก็ให้เรากดที่ บัญชี Google ของเราตรงนี้ จากนั้นก็ให้คลิกออกจากระบบ อันนี้แนะนำทุกครั้งนะครับเวลาเราใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าไม่ใช่เครื่องของเราเองนะครับแนะนำให้ ออกจากระบบให้เรียบร้อยก่อนนะครับก่อนที่จะปิดเว็บเบราว์เซอร์นะครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ ตอนนี้เราก็สามารถที่จะเข้าใช้งาน Google Drive กันได้แล้วนะครับ และเจอกันในเนื้อหาต่อไปนะครับ สวัสดีครับ